เป็นขนมค่ะ
เออถั่วดิน อืม หนังขายหนัง หนังหนังเค็ม เขาให้ใจเขาเอางัวบอกไหมหนังงัวหนังควาย โอ้ทั้งนั้นแสดงว่าขยันเก็บเห็ดมีโคกหลายเนาะ
ไปนี่แหละผู้เก็บ
ว่า
ผู้เก็บ
ว่าโอ้ งามงามมาสิว่าเก็บเห็ดเป็นอยู่ติ
รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงในการดำรงชีวิตของชาวบ้านกลางและชาวหมู่บ้านใกล้เคียง อาจมีเนื้อหาบ่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรมและอารมณ์ ควรใช้พิจารณาในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ทางอากาศอำนวยเฮา เออมาพ่อผู้ใหญ่เปียทิพย์ นามมงคลเออเป็นมาเอ่อสนับสนุนทางบ้านอากาศของเฮาพี่น้อง อันนี้เป็นหยังครับกาแฟหยังนี่ ฮะเจ๊ กาแฟหยัง
กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
อ๋อ อันนี้คนงามพี่น้องทางบ้านแพงคุณช่วยคุณช่วย อันนี้เห็ดจาก
นี่แต่เห็ดแดง
ประชารัฐจากโคกบ้านบ้านหยังครับ
โคกบ้านว่าค่ะ
โคกบ้านว้าเหรอ ว้าว้าน้อยหรือว้าใหญ่
ว่าใหญ่ค่ะ
อืม
ห้าสิบจ้ะ จ้ะจ้ะ
กองละห้าสิบ ก็มีกองละร้อยก็มีพี่น้อง
ดอกใหญ่
อืม อันนี้ อันนี้ไอ้น้องบ้านไหนนี่ ไอ้น้องบ้านไหนมาเลี้ยงเห็ดอยู่นี่ มันแพง บบ
เอาอันนี้แหละ
เอามาจากโคกสดๆเลยเนาะ
จ้ะเพิ่งหาเมื่อเช้านี้
อืม
เอานี่ซองเอากองใดคะ
เอาหมดหันครับทั้งสองกองนั่น เมาโลด
เหมาแล้วก็โลดเธอดีแหละ
รถรถรถพันมันมดนี่กองละสี่สิบบาทนะ
เอาอันใดคะอันนี้เนาะ
อันนี้มาอันนี้มาขายยังไม่ค่า
มาขายเห็ดนี่แหละค่ะ
ขายเห็ดเห็ดโอ้ทั้งนั้นแสดงว่าขยันเก็บเห็ดมีโคกหลายเนาะ
ไปนี่แหละผู้เก็บ
ว่าโอ้ เอางามมันสิว่าเก็บเห็ดเป็นอยู่ติ ฮะ โอ้ยผมนึกว่าไม่ได้เก็บด้วยนี่ผมนึกว่าเป็นคนเก็บเห็ดเนี่ย
คนเก็บอันนี้คน
โอ้ยนึกว่าขายเครื่องสำอางหมดเลยนี่
อันนี้คนขายค่ะอันนี้คนขายดูคนเก็บค่ะดูคนเก็บ
แม่นบ่ ฮะ มึงดู โอ
ดูคนเก็บนะคะดูค้นเก็บ
ย ผมนึกว่าขายเครื่องสำอางหมดเลยมาเก็บเห็ด อ่าสิโธ่
เก็บเห็ดค่ะเก็บเห็ดขายค่ะ คนเก็บเห็ด
ผม ผมนึกว่าผู้นี้นี่มาเป็นคนเก็บบ่แม่นเนาะ
คนนี้ไม่เก็บค่ะคนนี้ไม่เก็บคนนี้ขายอย่างเดียว
แต่ ขายอย่างเดียวเขาเดียวสั้นเห็นบ่ครับเห็นบ่ผมถ่ายทำอยู่นี่มีคนเหมาหมดเลยครับเหมาหมดเลย
มันแตกต่างไหม
เห็นไหมอ่าแตกต่างกันครับคนสวย
คนเก็บกับคนหา
คนหาเห็ดนี่มันสวยงามเสียเหลือเกินพี่น้องทางบันวาเด้ไอ้น้องบันวาเขา อืมเมาครับถูกเมาเลยครับยก ทั้งร้านไปเลย สุดยอดพี่น้องสุดยอดสร้อยกันครับ ไอ้น้องเนาะ สร้อยกันได้การทำมาหากิน เก็บจากโคกบ่นาง อ่าโคกบันวา โคกป่าเต็งหั่งบ่ อ่า อ่า ถือเมาบ่นี่
ค่ะ
ว่าได้กำไรดีเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยหาปัดจนว่าเด้อค่ะเปื่อที่ได้
แม่นบ่
ได้พอไปหา
อันนี้ขายอย่างอันนี้ครับนี่
ขาย
อ๋อ สมุนไพร อาหารเป็นสมุนไพร ข้าบ่ครับนี่ อันนี้แปรรูปเป็นยังครับนี่
ขนมค่ะ แปรรูปเป็นขนมค่ะ
เออถั่วดิน
ค่ะมะเขือดิน
อ๋อ
ขนมค่ะขนมค่ะ
ถุงละ ถุงละห้าสิบหรือถุงละร้อย
ถุงละสามถุงห้าสิบถุงละยี่สิบบาท
อ๋อ นึกว่าปกติร้อยขายห้าสิบ
ขายร้อยก็พอได้นะคะ มีคนซื้อ
เออ
ขายแต่รูปร้ายกับสู้อุดหนุนเนี่ยค่ะ
อืม อันนี้มะม่วง
ค่ะมาให้ลูกให้เมียก็ได้
อืม นี่ครับพี่น้องจากทาง ถนนประชารัฐ อืมมีอาหารการกินเพียบพี่น้องถนนประชารัฐ อืม
น้ำมกซอย
บ้านแพงน้อย
บ้านเพลงน้อย
อืมอันนี้ขายอย่างขายเตือ
ขายหอย ขาย
ขายหอย โอ้หอย หอยหอยเตือ
หอยเชอรี่
<laughs> อ่าหอยเชอรี่ เออ
ผักบุ้งปลาแห้ง
อืม แปรแปรรูปโอ้อันอันนี้อันนี้อย่างก่อนนี่
ไข่ไก่เนี่ย เม็ดมะเขือมานี่เม็ดกระถิน
เม็ดกระถิน โอ้บรรจุเอ่อใส่ในถุงพลาสติกอย่างดีเนาะ
จ้า
อันนี้ ใส่ ภาชนะที่ เขาเรียกว่าใบตองเนาะ
จ้า
เออ เออ ลอตเตอรี่ก็มาพี่น้องไอ้พุ่น มีหมดคู่แนว
อืมมีเม็ดตัวแนว
<laughs> ขายเตอนี่ขายสังครับนี่ขายอย่างน้อยไม่ค่านี่
เพิ่มจ้ะ
สามมัดห้าสิบนี่หนังขายหนัง หนังหนังเค็ม เขาให้ใจเขาเอางัวบอกไหมหนังงัวหนังควาย
ควาย
โอ้ มัดสามมัดห้าสิบ
เอามาจี่แล้วก็ทุบกิน
อืม แซ่บเนาะการปรุงอาหารได้หลายอย่างเนาะ ใส่อย่างก็ เขาใส่อย่างนี้ใส่ ผักขี้เหล็ก
เออใส่แกงขี้เหล็ก
อืมส่วนมากเนาะ
ซุปมะเขือแกงหน่อไม้ใส่ได้หลายอย่างทุบกินเลยก็ได้กินกับข้าวเหนียวร้อน
เออ โอ้ อืม อันนี้ข้าวต้มมัดหมดแม่ ทำเองวะครับ ว่ายายอยู่บ้านไหนนี่ อากาศเฮา อืมอันนี้ตำสดๆพี่น้องไอ้ฟังโลดนี่ <laughs> เออชุมชนอากาศเข้มแข็งเนาะมาประชารัฐ เออ ปลาร้าก็ต้มแล้วอย่างดี
ก็มีค่ะ
โอ้ เออ อันนี้ตำสดๆพี่น้องไอ้ตำบักกล้วย บักกล้วยยังก็เอิ้นบักกล้วยยังก็นี่ กล้วยตานี
กล้วยตุลา
ห่วย <laughs> โอ้อันนี้คุณนายเพิ่นนี่มามาครับนะสวัสดีจ้า คุณนายเพชรเอ่ออบตของอากาศอืม เออ ครับอันนี้ กล้วยตานี
สวย
อัน อัน ใบมันเหี่ยวๆนะบ่ค่อยบอกอย่างก็
สวยนะคะ
ใบสวย
ปลายหวีมันเหี่ยว
โอ้
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายหวีมันเหี่ยวโอ้ เพิ่งเห็นพี่น้องมาดูเบิ่งแล้วเด้อนี่ นี่ นี่เบิ่ง โอ้แบบนี้เนาะ เออกล้วยตานีปลายหวีมันเหี่ยว <laughs> เออ
นี่นี่อยู่วีเดียวที่เหี่ยว
เออนี่เนาะ นี่ปลายหวีมันเหี่ยวเอาเมื่อกี้นี่เพิ่นเก็บยังครับเมื่อกี้นี่ลืมเบิ่ง
เอามาให้เขียนเอามาให้เขียน
โอ้ตลาดคนสวย
เก็บอะไรหัก
เก็บเงิน อันเท่าไหร่นี่ครับนี่ ค่าตลาดนี่เท่าไหร่
ห้าบาท
โอ้ยมันก็พอเนาะ เดือนเดือนละห้าสิบเดือนหนึ่ง โอ้ยมันก็พอจ่ายเนาะเออพอจ่ายแต่แซ่บบ่แซ่บบ่แม่ค้า
แซ่บค่ะแต่ยังไม่มีให้ชิมเลย
อืม ถ้าบ่มีเวลาซิมเลยวะ ต้นตานีใบหวีเหี่ยวพี่น้อง
หิววิไปหิว
<laughs> อันนี้หมากสังนี่หมากเมา อืม เมาบ้านเฮานี่บ่พี่น้อง
เมาบ้านเฮานี่
ตอนตอนตอนที่มันบ่สุกนี่เฮ็ดได้ได
ก็ซื้อซอยเนี่ยค่ะข้าวต้ม
มันมันจะเป็นเม็ด อืมเม็ดสีสีสีขาวๆเนาะ ถ้ามันเหิมๆนี่มันสิเป็นสี แดงๆเนี่ยจะหน่อย ถ้าสุกนี่มันสิเป็น สีดำๆช้ำๆนี่เนาะอันนี้คือมันสุกแล้วพี่น้องสิหวานแซ่บ กินแก้ง่วง อืม อ่าอันนี้คือถนนประชารัฐพี่น้องคนสุขสุนมากหน้าลายตา
นี่ค่ะมาขายขายเต่า
อืม ผู้ใดอยาก เต่าเอาไปปล่อยเด้อพี่น้องเด้อมีโชคมีลาภ ใกล้สิฮอดวันหวยออกนี่ว่าเอาเต่า อืมปล่อยเต่า <laughs> ไปเลยมีปล่อยเต่าได้บุญได้กุศลหลาย
เต่าเต่าเต่า
<laughs> ไอ้อ้วนมาเอาเต่านี่มา <laughs> อืม มีโชคมีลาภเขียนไว้นี่ไหม ปล่อยเต่าแล้วโชคดี ปล่อยเต่าครับเนี่ยเห็นบ่น่ะผมถ่ายทำอากาศได้ขายเลยนี่ เอาเท่าไหร่ครับนี่ เอาเท่าไหร่นาง
เอาหมดเลย
เอาหมดเลยคุณน่ะพี่น้องคุณดูคุณน่ะ คุณรู้ขนาดขายเต่าขายเต่าพี่น้องอันนี้ เต่าไปปล่อยส่วนไหนครับไปปล่อยปล่อยปล่อยส่วนมากปล่อยอยู่ใส่
ปล่อยน้ำยาม
ปล่อยลำน้ำยาม ไม่ได้ขายแต่อนุรักษ์แต่เพิ่นอันนั้นเพิ่นไปปล่อยอันนี้นำไปปล่อยเพิ่นบ่ให้ขายดอกแต่เพิ่นไปปล่อย เออปล่อยอันนี้
ก็ไปอยู่เหรอ
ไปปล่อยอย่างเดียวพี่น้องอันนี้เออ สนับสนุนกันพี่น้องปล่อยแล้วมีโชคมีลาภความเชื่อกัน เนาะ นี่มัดพี่น้องไง การทำมาหากินบ้านเฮาสบายอันนี้ โอ้บ้านครัวใส่ทองขายไข่
ขายไข่ค่ะ
โอ้ไข่ลูกเท่าไหร่นี่
ใหม่ทุกวัน
ถุงเท่าเดือนนี่
ถุงละร้อยสามสิบบาทค่ะ
โอ้ถุงละร้อยสามสิบ โอ้ขายดีเนาะเจ๊
ขายดีค่ะ
โอ้จนหมดแผงแล้วยังอยู่ในสี่อัน <laughs> ผักบุ้ง <laughs> พูน่ะขายดีซะเหลือเกิน ผักกระเฉดพี่น้องอันนี้ผักกระเฉด กำละเท่าไหร่นี่แม่ โอ้กำใหญ่ๆนี่
โคตรละสิ
โอ้ก้นละสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
นี่ข้างหลังกันนี่ค่ะนี่ข้างหลังกันนี่เนี่ยค่ะ
อืมสดชื่นไม่ค่ากับคุณนะ สวยๆงามๆทั้งนั้นพี่น้องเลย <laughs> เอาซื้อไหมพี่ ซื้อหรือยายก็ซื้อรถ
เก้าบาทค่ะ
คุณแม่สาวบาทเท่าไหร่ก่อนได้สามถุงหมดคุณแม่
สามถุงห้าสิบจ้ะ
คุณนะ
ถุงละยี่สิบบาท
อืมพอเอาพี่น้องพอเอา อืม ซื้อซื้อสร้อยเดียวซื้อสร้อยกัน <laughs> อุดหนุนไทยช่วยไทย
ขอบคุณนะคะที่แรก
คุณนะขายดีอันนี้ก็ได้ขายข้าวเม่าบ่นี่
ขายข้าวเม่าค่ะข้าวเม่า
ข้าวเม่าบ้านไหนข้าวเม่าบ้านไหนนี่
บ้านนายอใต้ค่ะ
มันนายอ
อันนี้เพิ่งห่อใหม่นะคะจะไม่อ่อนแต่ก็สีมันสวยค่ะเลยอยากให้ถ่ายค่ะสีมันสวย
ขึ้นชื่อหรือ ขึ้น ขึ้นชื่อลือซาซะเหลือเกิน
ค่ะ
ข้าวเม่าบ้านนายอเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะแม่ลูกแฝดค่ะแม่ลูกแฝดนะคะ
เออ ข้าวเม่าบ้านนายอทางอากาศอำนวย
มาอุดหนุนนะคะข้าวเม่า แม่ลูกแฝดนะคะ
เออ เบอร์โทรศัพท์
เอาเลยปะคะ
เอาเลยบอกโลด <laughs> อยากได้สั่งข้าวเม่าเด้อพี่น้องเด้อเออ
สั่งข้าวเม่าได้นะคะ
สั่งข้าวเม่าบ้านนายอนี่
อ่าเบอร์ก่อนเบอร์ก่อน
นี่ ส่วนมากเขาเจ้าสิใส่ใบบัวพี่น้องเด้อ
ห่อใบบัวค่ะ
กันความชื้นเอ่อกันความแห้งมันจะได้ความชื้นตลอดเวลา
มันจะได้อ่อนค่ะ
เออกินสดๆก็ได้ข้าวเม่านี่เป็นอาหารว่างก็ได้ ใส่น้ำตาลใส่
คลุกมะพร้าว
มะพร้าวก็ได้เนาะ
จ้า
เออ
คลุกมะพร้าวเบอร์อันศูนย์หกสองสอง ศูนย์หกสองสองสี่เจ็ดห้าสามแปดห้าค่ะ
นี่ครับพี่น้องเบอร์นี้จำไว้ได้พี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากได้ข้าวเม่า บ้านในยอ
ประมูลมาละยอนะคะ
การันตีได้เลยคือแซ่บ
การตีแซ่บค่ะของแม่ลูกแฝดนะคะ
หอมกรอบอร่อย
เขียวหอมของสดของแท้แน่นอน
ครับผม
ติดต่อตลาดใหญ่ก็มีนะคะตลาดหาร้านขายสบู่
งาน จือเดียว อ่าสวัสดีสบายดี เออเนี่ยลูกค้าผมพี่น้องอันนี้ก็ดี ลูกค้าขายสบู่งามเนี่ยแต่ก่อนเราบ่ได้เป็นไอ้นี่เนี่ยวันนี้นะนี่เรางามขึ้นใส่สบู่จิ้งเหลนไฟ
เราอะไรแหละตะกี้เราบริงาม
เออ
ข้าวเมาน้ำข่อยเด้อ
เออจ้า
ซื้อสั่งบริเวณไม่ได้มีพ่อไปซื้อ
อันนี้
ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับขายจังครับขายจังครับ
สมุนไพร
สมุนไพร
บ้านครับ
อันเดซัน ตลาดประชารัฐเฮาคักขนาดแท้ๆพี่น้องนี่ มีหลายแนวเนาะ แก้ปวดเอวปวดขา
ปลาไหล
เอออะไรเพิ่นจ้าสวัสดีจ้าเพิ่นเออ อืมการทำมาหากินเพิ่น ยัง อันบ่ได้เฒ่าเด้พี่น้องไอ้เบิ่งดูพุ่นน่ะ สองผัวเมียเพิ่น เออมัน เออกินสมุนไพรเลยสบาย
ข้าวบ่เป็น
เออ คือแบบกับธรรมชาติเนาะ
ต้อยติ่งแห่งครับ
อืม โอ้ต้อยติ่งบ่นี่ โอ้นี่เอิ้นต้อยติ่งพี่น้อง อืมอันนี้โสมนี่บำรุงกำลังเนาะ ปลาไหลเผือกอันนี้ เอิ้นปลาไหลเผือก อืมเอียนดอนชาวบ้านเฮาเอิ้นเรียนว่าเอียนดอนพี่น้องเอ้ยอืม <laughs> กินแล้วบำรุงร่างกายอย่างเดียว เออ ครับ ครับสวัสดีครับ คึกคักพี่น้องตลาดประชารัฐของเรา เออ มีหลายแนว เออ อันนี้คือร้านขายผ้าคามพี่น้อง อืม
ขายแล้ว
อ่าเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นอุดหนุนกันพี่น้องอุดหนุนเดียวอ่าสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้พ่อพ่อคุณหมอหัวหน้าสาธารณสุขอากาศเอา <laughs> เออ
ขายปลาข้ามกันได้ละ
เออสั่งแล้วบ่ครับ
บ่บ่นะผมบ่ได้ลงทุนผมขายออนไลน์
ขายออนไลน์บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสั่งมา
เออเอารายการนี่ นี่ขายทางออนไลน์ก็ได้พี่น้องเออ เออ คักแท้ๆพี่น้องไอ้บ้านเฮาสนับสนุนเดี๋ยวสนับสนุนกัน เออเพิ่นกำลังถ่าย ลายผ้าข้ามเออไป ส่งให้ลูกค้าเพิ่นครับ ทางทางไลน์เนาะคุณหมอเนาะ เออคุณหมอเพิ่นก็มาสนับสนุน
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.